ณ ตลาดแจ่มใส เดี๋ยวนี้คนเริ่มไม่ใส่แมสกันแล้วนะ
นั่นน่ะสิ เราคิดว่าใส่ไว้ก็ไม่เสียหายนะ
ฮ่าได้ถอดแมสสักทีไว้เราหายใจสะดวกขึ้นเยอะเลย เอ๊ะเราจะถอดได้ดีไหมนะอึดอัดจะแย่อยู่แล้วเนี่ย เอ๊ะ เจ้าเด็กสองคนนั่น ครั้งก่อนทำฉันไว้แสบนัก คราวนี้ไม่ปล่อยไว้แน่ นี่เจ้าหนูยังใส่แมสกันอยู่อีกเหรอ เดี๋ยวนี้น่ะไม่มีใครเขาใส่กันแล้วนะ โควิดก็ไม่ได้น่ากลัวเหมือนแต่ก่อนสักหน่อย ใส่ไปก็หายใจไม่ออกเปล่าๆ เอ๊ะจริงเหรอคะ งั้นหนูถอดก็ได้
ช้าก่อนฟ้าใส เราว่ามันมีอะไรแปลกๆนะ คิดว่าฉันจำแกไม่ได้เหรอ เจ้ามิสเตอร์โควิด
ไม่จริงนะแกอีกแล้ว มิสเตอร์โควิดอะไรกัน ถ้าหมายถึงโควิดน่ะ มันหายไปหมดแล้ว จำผิดคนแล้วแหละหนูน้อย พูดเรื่องอะไรของพวกเธอเนี่ย
น้อยยังไม่ยอมรับอีก งั้นต้องเจอนี่ พลังเผยความจริงด้วยกล้องถ่ายภาพ ไหนยิ้มหน่อยสิ ยังมีโควิดลอยอยู่ในอากาศหลงเหลืออยู่ และยังเป็นอันตรายต่อตัวเรา ฉะนั้นเราควรใส่แมสเพื่อป้องกันโควิด
หน่อยแน่ ฝากไว้ก่อนเถอะเจ้าบลูเบิร์ด ฉันจะกลับมาเล่นงานแกอีกครั้งแน่
ถึงแม้ตอนนี้โรคโควิดจะลดน้อยลง แต่พวกเราก็ไม่ควรประมาท เวลาออกไปไหนก็ควรสวมแมสไว้ตลอด เพื่อความปลอดภัยของตัวเองและคนรอบข้างนะครับทุกคน
กับสื่อดีสื่อสร้างสรรค์สื่อปลอดภัย